เป็นคาร์บอน ต่อไปสิคาร์บอนเครดิตจะขาย ประเทศไทยเฮา เขียวๆ ต้นไม้เขียวๆ ได้หมดพี่น้อง เป็นอากาศ คาร์บอนอากาศ ขายพากัน นี่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คาร์บอนเครดิตนะครับ หนึ่งคน คาร์บอนเครดิต เป็นต้นไม้พวกเขียวๆ นี่ได้หมดพี่น้อง ต้นประดู่ ต้นเต็ง ต้นรัง ต้นพืชไม้ป่าเขียวที่เป็นป่า ป่าชุมชนก็ขายได้พี่น้อง ต่อไปเพิ่นเฮ็ดเป็นจั่งซั้นล่ะ อากาศเขียวๆ ผมให้เบิ่งต้นไม้พี่น้องเขียวๆ จั่งซั้น ต้นค้อใบใหญ่ๆ ยังแฮงดีพี่น้อง เขียวงามครับ เอาไปทำคาร์บอนเครดิตครับ เพิ่นว่า เขียวงามพี่น้อง เขียวงาม ขอบคุณครับ ขอบคุณ คาร์บอนเครดิต เขียวงามพี่น้อง เซลฟี่ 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 ต้นไม้ก็เขียว ความเขียวขจีคือคาร์บอนเครดิตเฮาขายได้ ต่อไปสิมีแต่ปลูกต้นไม้ต้นไหลเด้อพี่น้อง สร้างเสริมให้ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ได้หมด ต้นไม้กันเป็นสีเขียวๆ ใหญ่ๆ พวกไม้ประดู่ ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้อิหยังล่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เนี่ย คาร์บอนมันคายออกมา มันร่มเย็นเด้อพี่น้อง คันเขียวๆ คาร์บอน อากาศ คาร์บอนก็คืออากาศ อากาศน่ะ ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดนี่ขาย ยังอยู่ฮ่มไม้ฮ่มไหล ฝนถืกฝนเขียวงามพี่น้อง ต้นไม้ก็เลย มดกัดขาพี่น้อง มดอิหยังคือดีจัง คาร์บอนเครดิตพี่น้อง หมาก็หอนฮอดยามเว็นพี่น้อง คาร์บอนเครดิต ลงทะเบียนไว้ล่ะพี่น้อง ไปลงทะเบียนยื่นขอเนี่ยนำเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้บอกมา ให้เฮ็ดจั่งใด ทำจั่งใด ก็มีเอกสารอิหยังแหน่ ผู้ใด ป่าชุมชนก็จั่งซี้ก็ขายได้ ขายเป็นอากาศ บ่แม่นขายต้นไม้เด้พี่น้อง ขายอากาศ เขียวๆ ขจีนี่ดีหมดพี่น้อง ขอแต่มันเป็นสีเขียว อากาศเขียวดี อากาศ ว่ากันไปพี่น้อง เป็นเทรนด์ใหม่พี่น้อง บ่แม่นเทรนด์ดอก ใหม่เลยล่ะ ของใหม่ล่าสุด ปี 60 70 พุ้นละ คาดว่า 70 จะเริ่มต้น เพิ่นก็สิเริ่มไปแต่พี้ละวะ แต่ว่าเพิ่นสิทำอีหลีก็ตอนพุ้นละ คาร์บอนเครดิตพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณ เนี่ย เขียวๆ ทางหลังผมนี่ขายได้หมดเด้อพี่น้อง สิ่งใดที่เขียวๆ จั่งซี้ อากาศจั่งซี้ก็ขายได้ ขายเขียวๆ ข้าวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าว พืชข้าว พืช อันนี้ก็เป็นเครดิต คาร์บอนเครดิตได้คือกัน แต่ว่าเราต้องเอาเอกสาร หนึ่ง มีเอกสารสิทธิ์ สอง มีเอกสารสิทธิ์ที่ทำกิน สอง สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ สำเนาบัตรประชาชน ห้า ใบอิหยังเกาะ ใบเกษตรชาวนาก็ได้ คันบ่มีก็บ่เป็นหยัง พี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดไป เป็นงานใหม่ของอันนี้เพิ่น ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอา นี่ล่ะ คาร์บอนเครดิต เป็นงานใหม่ล่าสุดเด้อพี่ ของเขาเจ้า ที่ขาย คันบ่มีคาร์บอนเครดิตนี่จะ สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บ่เอานำเฮาเด้ มันพวกตลาดโลก เขาจะไปเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการพุ้นน่ะแหม พี่น้องบางคนก็ย้านแต่เขามาตั๋วเอาที่เอาทาง มันบ่ตั๋วดอกพี่น้อง ตั๋วจนเฮาเขียนเอกสารไว้ว่า เฉพาะขายคาร์บอนเครดิตซั่นตั๋ว แม่นบ่ เขาเจ้ามีมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าประชาชนผู้บ่รู้ก็คือบ่รู้หั่นล่ะพี่น้อง ประชาชนผู้รู้ก็คือผู้รู้ ว่ากันไปพี่น้อง คาร์บอนเครดิต ขายคาร์บอนเครดิต เขียวๆ นี่ล่ะ ได้หมด ต้นไม้อยู่ไฮ่อยู่นา หัวไฮ่ปลายนา คือว่าอยู่นาจั่งซี้ก็ได้หมดพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณ คาร์บอนเครดิต พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากนี่ก็มาทักถามผมโลดก็ได้ หรือว่ามาตรงถามผมโลด หรือว่าโทรมาถามผม เป็นจั่งใด เบอร์โทรผมก็ 089 597 8419 พี่น้อง โทรมาถาม เอกสารสิทธิ์ ผู้ใดเฮ็ดแบบใดแบบใดก็มา ไปลงทะเบียนไว้นำเพิ่น ปีบ่เกินปี 70 ดอก แต่ว่าตอนนี้ก็ 67 มา 68 69 70 อีกปีหนึ่งเขาก็ลบ แล้วตอนนี้เขาส่งเอกสารหมดแล้วพี่น้อง กำลังส่งแล้ว เอกสารคาร์บอนเครดิตนี่แหละ เขียวๆ จั่งสิได้หมด เรื่องของป่าชุมชน ป่าบ่ชุมชน ป่าของเจ้าของก็ได้ ป่าชุมชนก็ได้ ว่ากันไปพี่น้อง คาร์บอนเครดิตเป็นนี่ใหม่ล่าสุดสำหรับเกษตรกร เกษตรชาวนา พ่อค้ากรรมกร แม่ลูกอ่อน คนนอนเดิกหมู่นี่ล่ะ นะ คาร์บอนเครดิต เขียวขจีได้หมด สิ่งที่เขียวๆ ต้นไม้ ขออนุญาตพี่น้อง เนี่ย เขียวๆ จังซี้ ต้นผักกระเดา สิ่งเขียวๆ ได้หมดพี่น้อง ป่าผักกระเดา ป่าเต็ง ป่าฮัง ป่าหยังก็ได้ ต่อไปมันผู้ใดมีต้นไม้จักต้นก็สิได้นับไว้พู้นเด้ มันเป็นการส่งเสริมการปลูกต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้เขียวๆ ไปซั่นล่ะ เขียวขจี เขียวงาม แม่นหมดล่ะพี่น้อง ต้นไม้เห็นบ่ ต้นไม้จั่งซี้ก็ได้ ต้นทั้งม่วงใหญ่ ม่วงป่าจั่งซี้ก็ได้ ต้นไม้เป็นต้นไม้ธรรมชาติได้หมดพี่น้อง ธรรมชาติบ่ธรรมชาติก็ได้ หัวไฮ่ปลายนาเฮาก็ได้ จั่งซี้ ทางหลังผมแม่นหมด ป่าชุมชนนี่แฮ่งได้ดีพี่น้อง ขายแล้วก็เขีย ขายแล้วก็เอามาพัฒนาบ้านเมืองไป จั่งผู้คณะกรรมการหมู่บ้านจั่งซี้ล่ะ ต้นไม้ต้นไหล ต้นแดง ต้นเต็ง ต้นรัง ต้นประดู่ ต้นไม้ใหญ่ได้หมด พี่น้อง ขอแต่เป็นต้นไม้คาร์บอนเครดิตนี่ เพิ่นเฮ็ดมานี่ อยู่บ้านนาคำหลวงนี่บ่ คือบ้านท่าน สส. แจ็ค อดีต สส. เพิ่นพาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ผมก็สิไปเฮ็ดนำเพิ่นล่ะ ผมยื่นเอกสารแล้วพี่น้อง เอกสารมีที่ทำกิน มีสำเนาบัตร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ใบอันสมุดเกษตรนำก็ได้ แฮ่งดีพี่น้อง เอา ผมขออนุญาตลงไลฟ์แล้วพี่น้อง ไลฟ์โดนไลฟ์ก็เมื่อย ตกลง